แสดงว่าธรรมะมันก็เป็นเรื่องของการเฝ้าดู
แต่สิ่งที่คนเฝ้าดูที่สุดสำหรับผมคือใจดวงนี้จริงๆนะผมเน้นย้ำลงไปที่ความซื่อตรงจริงๆนะมันต้องตรงนะมันต้องซื่อตรงจริงๆแต่แรกเราก็นึกว่าเราดูเฉยๆได้แล้วไงท่านก็บอกโง่ลงอีกบางคนเขาอาจจะมองว่าแรงนะอยู่ดีมาพูดทำไมวะผมก็ โง่ลงได้มากกว่านี้อีกเหรอเนี่ยก็ลองดูโง่ลงอีกแต่มาตั้งใหม่อีกกลายเป็นเห็นภาษาชัดเฉยเลยเงี้ยเวลาเขาพูดเรื่องอะไรมาเงี้ยมันเป็นโจทย์ให้แบบก็ลองทำดูไม่เห็นเสียหายเงี้ยตอนแรกเรานึกว่าเราโง่แล้วไงเราก็โง่ได้อีกจริงๆแล้วโง่อีกโง่อีกลองดูบางวันมันอ่านประกาศกล้าขึ้นมานะว่าฉันเก่งกันไม่พอเลยครับอย่างเงี้ยมันขนาดนั้นเลยนะฉันเก่งกันไม่พอเลยโลกใบนี้เพราะทุกคนเก่งหมดแหละจริงๆแล้วผมก็เลยหัวเราะกันโลกนี้แล้วก็บอกว่าเชิญเก่งกันเลยครับผมยอมคนเรามันโง่ได้อีกโง่ได้อีกอะไรแล้วที่ทำให้คิดว่าเก่งอยู่นะผมมองว่าท่านเมตตานะท่านพูดอะไรมาผมรับฟังมันเรียนรู้เสมอนะบางทีก็เหมือนแทบจะคล้ายๆเหยียบจมดินเหมือนกันนะซัดทีหนึ่งเนี่ยมีช่วงนึงผมแบบหลุดๆไงมันหัวเราะดังเนี่ยผมก็ถามว่าผมหัวเราะดังไปไหมครับท่านก็บอกว่าดูสารรูปตัวเองบ้างนะอย่างเงี้ยนะแต่สำหรับผมนะท่านเหล่านั้นเป็นครูบาอาจารย์ผมมากเลยสำหรับผมมาผมมองว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์หรือว่าท่านอยู่มาก่อนท่านย่อมผ่านมาก่อนเนาะเหมือนผู้ใหญ่ผ่านน้ำร้อนมาเนี่ยก็ลองมาน้อมใช้ดูถ้ามันเป็นประโยชน์มันก็ดีถ้ามันไม่เกิดประโยชน์ใช้แล้วมันไม่ work เราก็วางทิ้งไว้ก็ได้สิ่งหนึ่งอะที่มันสังเกตคือผมพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองสิก็ผมดำเนินแบบนี้มันประโยชน์หรือเป็นโทษอะก็แค่นั้นเองมันเป็นโลกที่ผมเข้ามาอยู่ตรงนี้ได้ดีขึ้นเฉยๆอะเพราะมันมีแต่ตรงนี้ให้ได้ยินนะและได้เห็นนะทีนี้ถ้าเกิดเราทำตามที่ครูบาอาจารย์ท่านแนะนำใช่ไหมล่ะห้องเรียนของเราก็อยู่แค่ตรงนี้